นะครับหลบหน่อยครับ หลบคณะสงฆ์หน่อยระวัง เกี่ยมของเซนเซอร์ด้วย ท่านที่ไปอยู่ใกล้ๆนะครับ ระวังด้วยนะจอบคมนะฮะ ระวังด้วยนะระวังอุบัติเหตุนะครับ ตอนนี้เอาเจาะเอาขุดก่อนนะเพราะตรงนี้ดินมันแข็งนะ นั่นนะอีกพักหนึ่ง นะครับ จะทำกระดูกไปจอง ลุ่มๆก่อนนะบริเวณตรงที่เตียนที่ท่านยืนอยู่ริมๆตรงนี้ยังมีอยู่นะครับ ที่ท่านยืนอยู่ริมๆตรงนี้มีนะฮะนะครับ การ ตีหลบ
สามแนวยาวไปเลย
มี slow motion แล้วก็เอาหนึ่งนะฮะดูถ่ายทำด้วยบิน บรรยากาศนะครับ บินบรรลือฤทธิ์นะฮะมาเปิดถุง
วันนี้ไม่ต้องเถียงนะครับมีชื่อ
ร่วมนะครับ เดี๋ยวท่าน เพื่อขยับรถได้ นะครับกระดาษเรือ ล่มรอบนอกนะฮะอย่าเข้ามาครับ เยอะนะ เดี๋ยว ได้ก็แบ่งกันนะทำคนละเล็ก ปฏิบัติงานนะพนัก
นี่เลย นี่เจอแล้ว ประมาณนี้เลยครับ เข้ามาแล้วครับ เข้ามาแล้วครับ
บอกแล้วใช่ไหม 877กรุงเทพ
ไม่เป็นไรขอโทษแล้วก็ยกขึ้นแค่นั้นเอง
ขยับให้หน่อยฮะเพราะว่าบริเวณตรง
เสือมาเสือ
ตอนละ
เสือไม่ต้องใช้ก็ได้
20
เสือไม่ต้องใช้
ไม่ต้องใช้เดี๋ยวยกไปเดี๋ยวไปกอง
ที่นู่นเลย
ขยับหน่อย
ยก
บ้านนั้นเขา
ดู
ไม่ได้ก่อ
เสือ
ตั้ง
ไม่ต้องใช้เสือก็ได้ ถ้าขาดต้อง
รั้วเขา
เพราะว่าชิ้นส่วนมันจะร่วงไปตามทางใช่ไหม
เก็บไปไหนอ่ะ ตั้งนี้ก่อน โอเค
ตั้งภาคก่อน
โอเคนะอนุโมทนากันนะครับ
สวยมากโอ้ รับเลยอ่ะรับเลย เรารู้ว่าเขาจะได้ไปสู่เกิดแล้ว
ใช่
อะไรไม่รู้
สวยสวย
14 กุมภาพันธ์ 53 14 กุมภาพันธ์ 12 12 18 กย53 18 กุมภาพันธ์ 53
ผู้หญิง
ผู้หญิงครับ
สวยไหมสวยไหมสวยไหมสวย
สวย
ยิ้มเลยยิ้มเลยยิ้มเลย
สวย
3 3หัวหน้า1 3 3คุณบินจ้า
ครับหัวหน้าผม
เนี่ย
ลงไปแล้ว นะครับ เม็ดครึ่ง ลงไปเม็ดครึ่ง
เอาแปรงมาให้เอาแปรง
พี่ขออนุญาตครับ พี่
พี่น้องจะได้ไม่เมื่อย
รถที่คุยก่อน
อย่าลืมนะ อย่าลืมไปบอกพี่เดียวตั้งตรงร่มวิญญาเลยครับ
ขอโทษนะครับ เนี่ยแล้วเนี่ย
เอาที่เก้าอี้ไปตั้งด้วยกันครับเดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยเผา
พี่หนึ่งครับดูดิ
รถ
เสื้อผ้า
เม็ดหนึ่งนะ เนื่องจาก
อ้าวนี่เป็นชายหรือหญิงครับ
กระดูกทุกชิ้นนะเอาขึ้นมาทำความสะอาด
ป่าช้าเลยมีคนที่โลกตันยูแล้วก็พี่บิดบรรลือฤทธิ์ครับ ปิดป่าช้าปิดป่าช้าวันนี้งานบุญใหญ่เลยนะครับผม เข้ามาแล้วแชร์เลย
12 ปี ที่ทนทุกข์ทรมาน
อย่าไปบอกใครนะเดี๋ยวหวยอั้นอีก
18 กันยายน 2553
ครั้งที่แล้วมา58ออก58
ขอผู้ลงให้ลูกพี่ด้วย
ฟังเลขนี่นะเลขมงคลอยู่ เลขมงคลได้ยินอะไรเยอะ
มาพี่ขึ้นมา
พี่ยักษ์นะครับพี่ยักษ์ไตคุณธรรมนะครับภรรยาเป็นลมนะครับ กรุณา
อีกศพแล้วนะครับตอนนี้
เป็นร่างหญิงหรือชายหญิงครับเป็นร่างหญิงไม่ทราบชื่อจากสมุทรสงครามนะครับ มาฝังเมื่อวันที่ 18 กันยายน 2553 นะครับ บอกได้แค่นี้นะครับเป็นหญิงนะครับผม
ลูกค้าได้ทองลูกค้าได้ทองเข้าเลยนะครับ
วิดีโอก่อน ต่อยอดโอ้
พี่บินต่อยอดอยู่นะครับต่อยอดอยู่ สวยงามครับสวยงามครับ
พี่บินนะคะ
ทีวีไม่ดีแล้วทุบทีวีทิ้งเลยครับ
เสื้อผ้าของใช้พร้อมแล้วครับนะครับจะได้นำติดตัวนะครับเพื่อการเดินทางสู่สุขาวดีนะครับสู่สุคติภูมิต่อไปนะครับต่อไปจะเป็นการเริ่มพิธีแล้วนะครับ
สวัสดีนะครับผมที่มาจากที่ไหน กรุงเทพมากันกี่คนขอบคุณนะครับอนุโมทนาบุญกันนะอนุโมทนาบุญกันนะครับ
นะครับสาธุสาธุนะครับด้วยบุญญาบารมีองค์เทวาจารย์องค์ห้อยลุงเซโจองค์ก้อยเซียนโจซือนะครับและองค์ไต้ฮงกงโจซือและเทวาจารย์ทุกองค์ครับได้มีเทวาชาให้พุทธสมาคมเพียวเยี่ยงไทยศรีราชาร่วมกับมูลที่องค์กรการกุศลสาธารณกุศลนะครับมูลที่ร่วมกตัญญูโดยพี่บินนะครับ นะครับบรรลือฤทธิ์นำทีมนะครับทีมงานมาร่วมและสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาทั่วไปนะครับได้ร่วมงานกิจกรรมมหากุศลในครั้งนี้บัดนี้วันนี้ถึงเวลาแล้วนะครับที่พี่บินและสาธุชนทุกท่านนำอธิธาตุของท่านนะครับอาม่าคุณย่าคุณยายนะครับขึ้นมาจากที่นักพักพิงแล้วบัดนี้ได้ถึงเวลาแล้วที่ข้าเจ้าจะเสี่ยงทายสอบถามนะครับว่าอธิธาตุของท่านที่นำขึ้นมาครบถ้วนบริบูรณ์หรือยังนะครับหากครบถ้วนนะครับปวยเสี่ยงทายต้องหงายหนึ่งอันช่วยหนึ่งอันแบบนี้นะครับหากยังไม่ครบหรือขาดชิ้นส่วนหนึ่งใดไปหรือยังไม่พึงพอใจอย่างไรปวยเสี่ยงทายหงายสองอันหรือครบสองอันแบบนี้นะครับชัดเจนนะครับหอสีบัดนี้ถึงเวลาแล้วที่องค์นะครับขุนโจ้จะได้น้อมนำพาดวงวิญญาณของท่านสู่สุคติภูมิสัมปรายภพสุขาวดีภูมิต่อไปสาธุชนทุกท่านนะครับทุกคนโดยพี่บินจะได้แห่แหนอธิษฐานได้กับพุทธสมาคมเพียวเยี่ยงไทยเพื่อบำเพ็ญกิจมหากุศลไปฟังเทศน์ฟังธรรมกันในค่ำคืนนี้นะครับไปง่ายมาง่ายกลับง่ายนะครับที่สำคัญไม่หลอกไม่หยอกไม่เล่นนะครับทีเดียวทีเดียวนะครับเอาไปเลย อ้าวเซฟ
ทีเดียวเลยนะครับ
ป้าหญิง
ครบถ้วนนะครับ
เขาอยากไปให้เห็นที่มาแล้วถ้าอยากกันคนเคยร่วมเคยรักสมัครใคร่มีส่วนได้ในกุศลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันรวมถึงอธิธาตร่างหญิงนะครับคุณย่าคุณยายนะครับอาม่านะครับร่างนี้นะครับได้รับกุศลผลบุญนะครับรวมถึงอธิธาตรวมถึงวิญญาณทุกดวงในที่อย่างนี้นะครับรับกุศลผลบุญที่ทุกท่านทุกคนอุทิศให้เธอนมอนี่ต่อพอแอต่อทอแคต่อแอต่อตีแอทออนี่นี่โตพอปีอันนี้นี่ต่อเสกทำพอปีอันนี้นี่ต่อไปแก้หลังตีอนี่นี่ต่อไปแก้หลังต่อแค่นี้แค่นอจีทอแคลีซาพอนมอนี่ต่อพอแอต่อทอแค่ต่อไปแก้หลังตีอันนี้นี่ต่อเสกทำพอปีอันนี้นี่ต่อไปแก้หลังตีอันนี้นี่ต่อไปแก้หลังต่อแค่นี้แค่นอจีทอแคลีซาพอเอาแต่งเนื้อแต่งตัวนะครับคุณย่าคุณยายอาม่านะครับนะไปฟังเทศฟังธรรมไปไหว้หุกโจ้นะครับใส่ทีหุกกนะครับด้วย นะครับทุกท่านทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับที่หวังสิ่งใด
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวจะอัญเชิญอัฐิร่างนี้นะครับ ใส่ในถุงสามครั้งนะขอให้พร้อมใจกันนะเอาหนึ่งครั้งที่หนึ่งหนึ่ง
ถุงใหม่ถุงใหม่ ถุงใหม่ถุงใหม่ ผมเอามาสองใบไม่เป็นไร
ใส่แล้วเราเขา
เดี๋ยวเพื่อนๆครับต่อจากนี้เราจะไปร่วมกันแห่นะครับ เพื่อนๆเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์สาธุสาธุไปด้วยกันครับเลข
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อะไรนะ
370
11,370
270 290 390
พี่บินรับมารับเหมามาหลายหลายจุดนะครับหลายหลุมนะครับ
จากนั้นก็จะนำ ไปที่ศาลเจ้านะครับ
แรงศรัทธานะครับน้อมนำส่งอธิษฐานร่างนี้นะครับให้เดินทางสู่สุขาวดีนะครับไปองค์โจ้ไปไหว้นะครับพระพุทธองค์นะครับได้ฟังเทศน์ฟังธรรมพระองค์พุทธองค์ต่อไปนะครับนะ ตรงนี้นะครับเป็นเสบียงนะครับระหว่างการเดินทางนะครับนะครับตรงนี้ก็เป็นนะครับปัจจัยต่างๆใช้เวลานะครับสาธุสาธุด้วยครับบุญญาบารมีองค์เทวาจารย์องค์ห้อยองค์เจ้าองค์เจ้าเซียนโจซือองค์ตรงองค์ไต้ฮงกงโจซือและเทวาจารย์ทุกองค์นะครับได้มีเทวาชานะครับให้นะครับพุทธสมาคมเพียงเยี่ยมเยี่ยมจับนะครับอยู่ที่นะครับร่วมกตัญญูนะครับอยู่ที่องค์กรการกุศลสาธารณกุศลทั่วประเทศนะครับและสาธุชนผู้มีจิตศรัทธา และพี่บินนะครับนำทีมงานนะครับ พี่น้องๆกู้ภัยร่วมกตัญญูนะครับมาร่วมงานกุศลในครั้งนี้ครับบัดนี้ถึงเวลาแล้วที่จะต้อง ทอกิเลซาบะโหนมอนี่ทอแอทอทอแคทอแอทอตีทอนี่ แค่นี้แค่นี้เราที่ทอกิเลซาโหแต่งเนื้อแต่งตัวนะครับนะครับหล่อๆนะครับ
ขอเชิญพี่ด้วยนะครับมาร่วมสนุกด้วยกันนะครับผม เก้ารอบเก้ารอบ เดี๋ยวแดนเซอร์เชิญฮะเชิญนะ อ้าวนักเต้นนะฮะรวบรวมนักเต้น นะครับ ทีม แดนเซอร์พีแดนเซอร์ขบวนนะครับผม รู้สึกบุญต่อยอดนะ พี่บรรลือฤทธิ์นะครับผม เงินต่อยอดรู้สึก80,000 กว่านะ รู้สึกเชิญนะครับผม เงินต่อยอดรู้สึกว่าประมาณ รวยรวยรวยเชิญครับผม
เอาเฮงเฮงเฮง เอารวยรวยรวย เอารวยรวยรวย เฮงเฮง เอาเฮงเฮงเฮง เอารวยรวยรวย เอารวยรวยรวย เฮ้ยใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ เอาเฮงเฮงเฮง เอารวยรวยรวย โอ้ โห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 
เอาเฮงเฮงเฮง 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 เอารวยรวย เอารวยรวยรวย ขอเสียงพี่น้องกู้ภัยทั่วประเทศหน่อยเลย เฮงเฮงเฮง รวยรวยรวย เอาเฮงเฮงเฮง เอาใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ เอาเฮงเฮงเฮง ไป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  เฮงเฮงเฮงใช่ไหม ข้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ให้ดวงวิญญาณทั้งหลายเหล่านี้ จงไปสู่สุคติ ทานการกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญตน เก็บศพไร้ญาติ ล้างป่าช้าในครั้งนี้ ให้ข้าพเจ้าและครอบครัว มีแต่ความสุข ความเจริญ โรคร้ายภัยพิบัติ อันตรายทั้งหลาย อย่าได้เกิดมี ขอผล ข้าขอตั้งจิตอธิษฐาน กับโลกทั้งหลายทั้งมวล ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกิน ต่อหน้าและรับหลัง ตั้งใจไม่ตั้งใจ ขอผลแห่งบุญนี้ ให้ข้าพเจ้าพร้อมครอบครัว ทุกทิวาราตรี สาธุโมทนาบุญทุกท่านครับสาธุ โอ้ ยโอ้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 ย
เห็นป้ายข้างบนไหมนะว่างานอะไรอ่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ
โอ้การขายปลา